สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บิว สาม ซี เอ เอ็ม นะคะ
ลุงสาม ซี เอ เอ็ม นะคะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเฉลยกิจกรรม สาม ซี พี เค จี New กันนะคะ คำถามก็มีอยู่ว่าจุดมุ่งหมายของทีมของท่านคืออะไรนะคะ ตาม โอ จี ซี สองจุดศูนย์ ส่วนข้อที่สองนะคะคำเรียก เอ ดี เอ็ม หัวหน้างานพนักงานนะคะ ตาม โอ จี ซี สองจุดศูนย์ เรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนผู้ที่ตอบถูกนะคะ ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ
เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก่ายกอง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ค่ะ
ตึ๊ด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 
รางวัลจะมีโค้กนะคะจำนวนห้ารางวัล
รางวัลใหญ่ก็คือเสื้อเอเอ็ม Junior นะคะ
เสื้อนะคะ เอ เอ็ม Junior สวยมาก
ตัวใหญ่มากค่ะ สีเขียว
ค่ะ
มีหนังสือด้วยนะคะ
มีหนังสือสองเล่มนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพับรางวัลนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ผู้มีเกียรติ
ผู้มีเกียรตินะคะจับนะคะ
จับกันนะคะ รายชื่อผู้โชคดีจะอยู่ในแก้วนี้นะคะ
เราจะให้ผู้มีเกียรตินะคะ จับรางวัลนะคะ
ค่ะ
เดินตามมาเลย
ตกไหมคะ
ตามไป
ค่ะ
ตกตกไหมคะ
เลยค่ะ
อ่ะตกค่ะตกค่ะ
ตาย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 ตกค่ะตกค่ะโหย้
โอ้ย โอ ยรางวัลใหญ่ตกนะคะ
ครบนะคะครบค่ะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็โวยวายว่าใคร
รบกวนพี่อ้อณัฐฐานะคะสุดสวย
ผู้มีเกียรตินะคะจับรางวัลสามสี่ค่ะ
จับรางวัลให้สาม ซีด้วยนะคะ
ไม่ต้องซูมขนาดเนี้ย
รางวัลแรกนะคะนี่ค่ะเสื้อ
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
เสื้อเลยนะคะ
เอเอ็ม Junior ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ
สวยงามมาก
จะไปจ็อกกิ้งเหรอคะ
เชิญจับได้เลยค่ะ วันนี้หนาวนะคะ หนาวมากค่ะ จับเลยค่ะ
ท่านผู้โชคดีนะคะ
อ่า ประกาศรายชื่อได้เลยค่
แทนแทนแท น
อันนี้ได้เลยคะได้เลยคะ
ะ
เสื้อค่ะ
เสื้อจูเนียร์นะ
เสื้อ
อ้าวนึกว่าทองรางวัลหนึ่งบาท
คะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ผู้โชคดีคือ
อ่ะเอ่อ
อ่านไม่ออกใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นชื่อ
<laughs> ถึงกับงงเลยทีเดียว
ชื่อในไลน์นะคะ
นี่ค่ะชื่อ
อ่านว่าเชลลี่
ชลลี่ชลลี่นะ
เย
เชอรี่
คะ
รับรางวัลนะคะ
้
คือเสื้อนะคะ เสื้อจูเนียร์
หนึ่งรางวัล
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่อ้อณัฐฐาสุดสวยนะคะ
อ่ะ ต่อใครอ่ะ
ชลลี่นะคะ
ทีหลัง
ต่อไป
รางวัลต่อไปนะคะเป็นโค้ก
รางวัลต่อไป
รางวัลต่อไปเป็นโค้กนะคะ
นะคะ สี่รางวัลรางวัลละหนึ่งขวด
โอ๊กสี่รางวัลนะอ่ะจับสี่อันเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าสี่อัน
หนึ่ง
สอง
สองจับตัวเองได้ไหม
สาม
ไม่มีชื่อเรา อันนี้สาม
อันนี้เป็นชื่อผู้ที่ร่วมสนุกนะคะกิจกรรมสามซี
ที่ร่วมกิจกรรมว่างั้นก็ไม่มีสิ
พี เคจี
สี่คน
ค่ะ
คนแรกนะคะ
เมนี่
เมนี่
ประมาณ
สมายมวก
สมาย
มวกเหล็กน้อง
เหล็กเขาคือใคร
อืม
น้องเม
น้องเม
น้องเมย์
ย์ค่ะ น้องเมย์มวกเหล็กใช่
เมวิกา
เมย์
ต่อไปนะคะ
อีฟเอ
อีฟ
เอ็ม ท่าใหม่นะคะน้องใหม่
ถ้าใหม่อันนี้น้องใหม่นะคะน้องอีฟ
เอเอ็ม ค่ะ
ต่อไปซองซอง
สองพี่สอง
พี่สองเหรอ
อ๋อไม่ใช่สองสองใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ใช่จ้ะ
สองสองนะคะสองค่ะ
สองสองนะคะ ภาษาอังกฤษเก่งมากค่ะ ต่อไป อือหือ
โน
อะไร
กาญจนา
น้องอะไรกาญจนา
นนท์ป่ะ เออช่างช่างเขาเถอะ
นน
เดี๋ยวเราติดต่อกลับไป
นนหรือแนนไม่รู้ค่ะ
โอเคนะคะ
แนนกาญจนาน่าจะเป็นพี่แน
ค่ะ
ทั้งสี่ท่านนี้นะคะ
นกัน
เดี๋ยวได้รับรางวัลโค้กนะคะห้าท่าน
โคกหน้าหนาวฮะโคกแข็งนะฮะ
ค่ะ
โค้กโค้กอะไรนะคะ
โค้กแข็งค่ะ
โคกแข็ง
แข็งอีกอีกอีก
โค้กแข็งค่ะ
อ่ารางวัลยังอยู่นะคะ
อ่า
อ่ารางวัลต่อไปจะเป็น
เป็นสือสองเล่ม
หนังสือสองเล่มนะคะ
ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง ตามมานะคะ อ๋อ
เป็นพี่เบียร์ไหมคะ
พี่เบียร์ค่ะสามสี่ปีที่แล้วนะคะ
สามสี่ปีที่แล้วนะคะ
ถ้าได้ของตัวเองอะคะ
อันนี้อันนี้เสื้อหนาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หนาวค่ะ
อย่าทักค่ะ
ใส่หมวกด้วยค่ะใส่หมวกด้วยค่ะ
จะถ่ายให้หน้าอ้วนนะ
จับรางวัลเลย
ยัง
ทำหน้าเล็กๆค่ะหน้าเล็ก
ค่ะหนังสือนะคะ
เรียวเรียวเรียวๆนี่ค่ะ
ผู้โชคดีได้แก่
ส้ม
ส้มซี่นนทบุรีค่
ส้มนะฮะ
นนทบุรีค่ะ
ะ
อ่าค่ะ อีกอันอีกรางวัลหนึ่งค่ะ
ๆอีกอันเล่มหนึ่งค่ะ
อีกอันหนึ่งอะคะ มีรางวัลคนจับไหม
ไม่มีค่ะ
แทนแทน
กำไร
กำไรเอ ซี ซี นะคะ
กำไรนะคะ
โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าหมดค่ะ
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ส่วนผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ แอดมินจะติดต่อกลับไปนะคะ ค่ะ ส่วนกิจกรรมดีๆอย่างนี้สามารถร่วมสนุกได้ที่ สาม ซี พี เค จี New นะคะ แล้วก็
ที่ เอ่ออะไรนะ
พี เอ Member Care ค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดต่อเอ่อมาร่วมสนุกกันได้ตลอดเลยนะคะ บ๊ายบาย